มีลูกเพจทักมานะครับ อยากให้แนะนำในเรื่องของบทสวดที่ช่วยในเรื่องของเมตตา เจ้านายรักใคร่นะครับ เป็นเสน่ห์ไปที่ไหนมีแต่คนนิยมชมชอบ อันที่จริงเราก็เคยทำมาแล้วนะ ในเรื่องบทสวดที่เราแนะนำให้สวดนะครับ แต่อาเคถามมาเดี๋ยวเจาะลึกให้แล้วกัน ใครที่เคยมาที่เรือนเพชรทางน่าจะเคยเห็นเล่มนี้ นะครับ มีแจกนะ ใครได้ไปก็เอาไปสวดด้วยนะครับ คาถาที่เราแนะนำกันบ่อยคือเรื่องของเมตตาสูตรนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันประจำก็คือของกรณียเมตตาสูตร เพราะว่าขึ้นต้นด้วยคำนี้ นะครับ เป็นที่รักของเทพมนุษย์ภูตผีปีศาจเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร นะ แนะนำเล่มนี้นะครับ บทสวดนี้เลยนะ นี่กรณีย มัตตกุศเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะนะนี่ นะครับ อันนี้ที่เรือนมีแจกนะ ใครได้ไปก็สวดด้วย นะครับ หรือใครมาแล้วก็ไม่เห็นขอถามได้นะ มีแจกจนกว่าจะหมดนะครับ แนะนำบทสวดนี้นะ ไปที่ไหนไม่อดไม่อยากศัตรูจะกลายเป็นมิตร ไม่ว่าจะเป็นไปที่ที่มีอาถรรพ์มีวิญญาณมีเจ้าที่อะไรแรงๆเนี่ยให้ใช้คาถานี้บทช่วยนะครับ เราส่งความเมตตาของเราออกไป ให้สรรพสิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทพภูตผีปีศาจอสูรเปรตอสุรกายทั้งหลาย เราส่งความเมตตาความปรารถนาดีไปต่อเขา แล้วก็เขาก็จะส่งความเมตตาเหล่านั้นกลับมายังเรา นะครับทำให้ผู้คนคนรอบข้างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ต้องการที่จะชื่นชอบ อยากมาช่วยเหลือ อยากมาสนิทชิดเชื้อเรา อันนี้ก็เป็นที่ใช้กันเหมือนกัน นะ ส่วนตัวก็เคยมีไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอนะครับ ต่อให้มีของยังไง แต่ถ้าคนเจอคนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมยังไงก็ต้องมีนะครับ เคยเจอมาเหมือนกันไปทำงานที่หนึ่งไม่ขอพูดแล้วกันเนาะเป็นในเรื่องของสัญญาจ้างนะครับเขาสัญญาจ้างชั่วคราว เราก็ไปช่วยเขาไปทำงานเขาปรากฏว่า ไม่รู้เขาเกลียดอะไรใครนักหนาหรือว่าไม่ถูกกับใครสักคนหนึ่งนะเพราะว่ารู้สึกว่าตำแหน่งนี้มีการเปลี่ยนเวรกันมาก เป็นเลขาเป็นผู้ช่วยเลขาของเลขาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปจัดการเรื่องงานธุรกิจกิจต่างๆเรื่องเอกสาร ปรากฏว่าตอนนั้นจำได้ว่าไปทำงานเริ่มเดือนเมษา นะครับ ไปทำงานเริ่มเดือนเมษา ปรากฏว่าเขาหาทางกลั่นแกล้ง หาทางไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ชอบเรา เขาเอางานเดือนมีนา ใช่ ซึ่งตอนนั้นใครไม่รู้ทำ เขาเอางานเดือนมีนามาด่าเรา มาบอกว่าเราทำงานไม่เรียบร้อยมีปัญหาดูซิสร้างผลกระทบเสีย หายอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เราก็มาดูงานนี้ฉันไม่เคยจับ งานนี้ฉันไม่ได้รับทำก็เลยมาดูเดือน งานนี้มาตั้งแต่เดือนมีนา ซึ่งใครไม่รู้เป็นคนทำเรามาทำเดือนเมษา ซึ่งมันเราให้เรารับผิดชอบยังไง เรารับผิดชอบให้ไม่ได้ ถูกไหมครับ แล้วก็เลยชี้แจงไปว่าขอโทษด้วยครับ งานนี้ตั้งแต่เดือนมีนา ผมมาทำงานเดือนเมษา ไม่รู้เรื่องงานนี้ด้วยจริงๆเนี่ยคนที่เขาเกลียดเขาหาเรื่องเราเขาก็ต้องหาทำทุกวิถีทางนะครับถึงบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกตินะที่ทุกคนควรจะเจอ พวกป้าข้างบ้านเนี่ยนะวิธีการจะใช้คาถาเหล่านี้ให้ได้ผลคนส่วนมากใช้คาถาไม่ได้ผลเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณไม่เชื่อคุณขาดศรัทธาคุณก็เอ๊ะมันใช้ได้จริงเหรอมีผลจริงๆเหรออย่าลืมว่าหัวใจเนี่ยอย่าลืมนะเคยดูหนังจีนบ้าง อันนี้เราพูดประจำหนังจีนมันจะมี2ส่วนนะครับเวลาฝึกวิชา1คือ เคล็ดวิชาและ2ก็คือกระบวนท่า ถ้าสำเร็จ2อย่างนี้ใช้มาถึงจะเกิดอานุภาพนะครับ ซึ่งการสวดพระคาถาเนี่ยเขาก็ต้องมีเหมือนกัน วิธีการสวดบทสวดนี้คือเป็นกระบวนท่า เคล็ดวิชาในการใช้ของกรณียเมตตาสูตรเนี่ยหรือเมตตาสูตรนี้นะครับคือ พรหมวิหาร4คุณต้อง เมตตาออกไปแล้วก็เมตตาหมายถึงต้องการให้ผู้อื่นมีความสุขกรุณาหมายถึงช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ นะครับมุทิตาคนอื่นยินดีแล้วเราคนอื่นเขาได้ดีเขาทำดีแล้วก็อนุโมทนายินดีกับเขาด้วยและสุดท้ายคืออุเบกขา แปลว่าปล่อยวางเพิกเฉยนะครับก็คือถ้าคุณจะให้คาถานี้ได้ผลเนี่ยคุณต้องอุเบกขากับสิ่งที่เขาทำ นี่คือเคล็ดลับหัวใจสำคัญเลย เขาจะทำอะไรคุณต่อมาคุณต้อง ช่างมัน ช่างมันนะครับปล่อยไปนะนี่คือเคล็ดวิชาที่จะทำให้คาถานี้ได้ผลนะเขาถึงจะเปลี่ยนว่าเราไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรต่างๆเพื่อเราถือว่าเราเคยทำอะไรต่างๆเขาไม่พอใจเขาเลยต้องมาชดใช้ให้เขาและหลังจากที่เขาพอใจแล้วเขาก็จะเริ่มเข้ามาสนใจแล้วมาเป็นมิตรกับเราเองนี่คือวิธีการที่ทำให้คาถาได้ผลแต่คนส่วนมากถามว่าเป็นอย่างนี้ไหมไม่คิดแต่ว่าฉันสวดแล้วไอ้นั่นไอ้นี่ต้องเป็นนั่นเป็นนี่เป็นโน่นเป็นนั่น อันนี้ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าอะไรคุณเอากิเลสขึ้นหน้า ก็เหมือนกับคนชอบไปขอพรทำไมขอพรแล้วไม่ได้ผลเลยวัดนั้นวัดนี้ฉันเคยไปขอแล้วไม่ขอไม่ได้ เพราะคุณเอากิเลสขึ้นหน้า เวลาไปแทนที่คุณจะไปนอบน้อมความดีและลึกถึงความดีของเทวดาไม่ฉันอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่ฉันจะทำนั่นทำนี่ฉันหยอด20 บาทฉันต้องขอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ประจำเจอบ่อยมากนะ หยอด20อยากได้รางวัลที่1สุดยอด นะถ้าคุณเป็นเทวดาคุณจะให้ไหม เป็นฉันฉันเขี่ยออเดอร์นี้ทิ้งแต่แรกเลยโอ้ไอ้นี่โลภมากไม่เจียมตัว <laughs> ถีบทิ้งออกไปเลยเพราะฉะนั้นวิธีการจะทำให้คาถาพวกนี้ได้ผลหนึ่งคือคุณต้องทรงศีล5และพรหมวิหาร4ได้ก่อน นะครับนี่เป็นเคล็ดวิชาทำให้คาถาได้ผล และอีกส่วนหนึ่งที่มีปัญหาบ่อยมากทำให้พวกคุณเนี่ยชีวิตไม่เจริญ คือหนึ่งคือคุณไม่เคารพ นะสงสัยในพระรัตนตรัย ดูหมิ่นพระรัตนตรัยเจอบ่อยมากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเวลามาดูดวงนี่เปิดออกมาเลยคุณเคยทำเรื่องนี้เรื่องนี้ไว้สองคือคุณเคยทำให้พ่อแม่เสียใจ อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกัน นะอาจารย์ท่านพูดเลยว่าชีวิตนี้จะไม่เจริญ ทำอะไรจะติดขัดไปหมดต่อให้แม้แต่เขาบูชาอาจารย์ท่านก็คือตอนนั้นท้าวเวสสุวรรณท่านมาบอกต่อให้คนนี้บูชาท่านก็คือบูชาท้าวเวสสุวรรณชีวิตก็จะไม่เจริญเพราะคนนี้เคยทำให้พ่อแม่ร้องไห้ ทำให้แม่เสียใจร้องไห้ เราอึ้งเลยตอนนั้นก็ถามว่าจริงหรือเปล่าคุณทำให้แม่คุณร้องไห้เขาบอกว่าใช่แต่เขาก็เคยขอเข้ามาไปแล้วแต่มันไม่จบนะครับเพราะว่า มันต้องทำเรื่อยๆ นะ และอีกตัวหนึ่งที่เจอกันมากเด็กสมัยนี้ทำกันบ่อย นะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เห็นก็ทำเพื่อนทำก็ทำตามกัน แล้วทำให้ต่อมาชีวิตคุณจะมีปัญหาติดขัดกันมากคือ คุณเคยดูถูกดูหมิ่นครูบาอาจารย์ ใช่ ไปโรงเรียน ไปด่าครู เห็นว่าเขาไม่ได้สอน ฉันไม่เคารพนับถือ ไอ้นั่น ไอ้นี่ อีนั่น อีนี่ เรียกชื่อครู เอาไอ้ เอาอีนำหน้า เนี่ยคุณไม่เคารพครูบาอาจารย์ ทั้งที่เขาเป็นคนสอนวิชาประสิทธิ์ประสาทให้ เขาจะสอนคุณหรือไม่สอนคุณ มันไม่เกี่ยว นะครับ เราต้องเคารพทั้งหมด เพราะเคารพในความดีของเขาที่เขาเป็นครูรู้ เขาเป็นผู้รู้ เขาผู้สอนคนอื่นเขาเสียสละมาสอน เพราะฉะนั้นเราต้องเคารพนอบน้อมกับเขาทั้งหมด นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมชีวิตคุณหากินไม่เจริญ นะ โอ้จริงๆนี่แยกเป็น2คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเจาะลึกอีกทีแล้วกันนะ เอาเป็นว่าแนะนำสูตรกรณียเมตตาสูตรไปก่อนนะครับ เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีคนรักคนเมตตา คนช่วยเหลือผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะครับ